ปกใสแต่เรื่องข้างใน dark กับ higurashiwhentheycry หรือชื่อที่เรารู้จักกันว่าแว่วเสียงเรไรอนิเมะระดับตำนานของผู้สร้างอย่างริวคิชิ 07 ที่ภาพหน้าปกนั้นอาจจะดูสดใส น่ารักแบบ Slice of Life แต่เนื้อเรื่องกลับเต็มไปด้วยการฆาตกรรม ความบ้าคลั่ง ความหวาดระแวง ซึ่งผู้สร้างเรื่องฮิคุราชินั้น ก็ยังเป็นผู้สร้างคนเดียวกับ Silent Hill อีกด้วย ทั้งบรรยากาศที่บิดเบี้ยว การวนลูปของเวลา ทั้งสถานที่ที่ดูแล้วมีความน่าสะพรึงและความลึกลับทำให้แว่วเสียงเรไรนั้นเหมือน Silent Hill เวอร์ชันเกมนั่นเอง โดยตัวผู้สร้างนั้นยังมีผลงานที่โหดและ dark มากมาย เช่นอูมิเนโกะโนนากุโคโรนิหรือคำรำพันของนกนางนวล โดยเรื่องราวคร่าวๆของแว่วเสียงเรไรนั้น เริ่มต้นที่หมู่บ้านในชนบทเล็กๆ ที่มีชื่อว่าฮินามิสวะ ที่ทุกปีนั้นจะจัดงานเทศกาลที่มีชื่อว่าวาตางานาชิ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้าประจำหมู่บ้าน ฟังดูแล้วเหมือนว่าจะเป็นเทศกาลธรรมดาธรรมดา แต่ความจริงแล้วหลังจากที่เทศกาลนี้นั้นได้จบลง เสียงหัวเราะจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง ทุกที่จะมีการคอตกอและการตุยปริศนาหลังจากงานเทศกาลที่เกิดขึ้น ซึ่งมาเอบาระเคจิ เด็กใหม่ในหมู่บ้าน เริ่มสงสัยและเขาจึงได้เริ่มหาความจริง แล้วก็รู้ว่าหลังจากคืนงานเทศกาลนั้น เหตุการณ์ในหมู่บ้านก็จะเริ่มผิดแปลกและบิดเบี้ยว ตัวละครบางคนจะเริ่มสติแตกหรือสติหลุด หรือกลายเป็นเหยื่อนั่นเอง แต่ในอีกลูปหนึ่งบางคนนั้นอาจจะเป็นคนลงมือในการคอตกอก็เป็นได้ ใครจะคิดว่าเสียงหัวเราะหรือว่าเสียงสดใสของเพื่อนในวันวันนั้น จะกลายเป็นเสียงกรีดร้องในคืนเทศกาลวาตางาชิ แล้วคุณล่ะ ถ้าได้ยินเสียงแว่วเรไรดังขึ้นข้างหู จะยังยิ้มออกอยู่ไหม ลองคอมเมนต์มา